ขณะที่หลายจังหวัดทั่วประเทศที่จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.ในวันนี้ต่างก็เตรียมพร้อมทั้งสถานที่แล้วก็อุปกรณ์กันอย่างคึกคักนะคะเพื่อที่จะรองรับประชาชนที่จะมาลงคะแนนเสียงกันในเช้าวันพรุ่งนี้แล้วโดยเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้ค่ะที่มีมาตรการรักษาความปลอดภัยเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดระหว่างเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่เมืองปัตตานีทั้งหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดหน่วยนั้นเดินทางมารับหีบบัตรและอุปกรณ์การเลือกตั้งไปรักษาก่อนที่จะทำการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ โดยทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งว่าบางหน่วยเนี่ยอาจได้รับบัตรลงคะแนนน้อยกว่าจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนื่องจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมากกต.เห็นว่ามีผู้ออกมาใช้สิทธิ์น้อยแต่หากบัตรไม่พอหรือเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยสังเกตว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีผู้มาใช้สิทธิ์ครบเต็มจำนวนก็ให้แจ้งล่วงหน้ามายังเขตเลือกตั้งนั้นๆเพื่อนำบัตรลงคะแนนสำรองไปเพิ่มเติมค่ะ ส่วนการรักษาความปลอดภัยในวันเลือกตั้งทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้เตรียมแผนในการรักษาความปลอดภัยไว้พร้อมแล้วนะคะซึ่งจังหวัดปัตตานีมีแปดร้อยห้าสิบสองหน่วยจังหวัดยะลามีหกร้อยหกหน่วยจังหวัดนราธิวาสมีเก้าร้อยเก้าสิบแปดหน่วยแล้วก็จะเพิ่มกำลังประจำหน่วยหน่วยละสี่นายแล้วก็การแบ่งย่อยหน่วยเลือกตั้ง โดยเฉพาะในหน่วยที่มีผู้มีสิทธิ์เกินกว่า หนึ่งพัน คนเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาลงคะแนนเพื่อให้การนับคะแนนนั้นเร็วขึ้นและก็เพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้ก็จะมีการนำเฮลิคอปเตอร์มาใช้ขนย้ายหีบบัตรในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะในเขตเลือกตั้งสามเขตของอำเภอกรงปีนังที่เคยเกิดเหตุลอบวางระเบิดรถขนหีบบัตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเมื่อสี่วันที่แล้วนะคะที่มีการวิสามัญฆาตกรรมผู้ที่คิดเห็นต่างเสียชีวิตสี่คนค่ะ